สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม เดือนตุลาคม หกแปด นะครับก็ก่อนรับชมแนวทางของวันที่ สิบสาม นะครับเรามาสรุปผลของวันศุกร์กันก่อนนะครับ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ หนึ่ง กับ สอง นะครับสูตรฟันไปที่ หนึ่ง ผล สาม หนึ่ง แปด เจ็ด สาม นะครับก็มาที่ หนึ่ง หลัก สิบ บนนะครับมาตัวเน้นตัวฟันนะครับแล้วก็ตัวชน แล้วก็ที่สำคัญเข้าคู่เจาะ สอง ตัว หนึ่ง แปด นะครับ หนึ่ง แปด บนนะครับมา สอง ตัวตรงนะครับแล้วก็ตัวเน้นตัวฟันชุดเม็ดเดียวด้วยนะครับ อ่าเป็นชุดรองนะครับไม่ใช่ชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวจะเป็น หนึ่ง สี่ นะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ เด่น สาม ตัวมา หนึ่ง สอง ตัวมาที่ แปด หลักหน่วยบนแล้วก็ หนึ่ง หลัก สิบ บนนะครับมา สอง ตัวแล้วก็มาเป็นคู่ สอง ตัวด้วยนะครับสำหรับสูตรใหม่นะครับ ก็มาที่ แปด ตัวเน้นตัวฟันนะครับแล้วก็มาตัวเจาะตัวเน้นตัวฟันเช่นเดียวกันนะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนาของเรานะครับเดินต่อถ้าจำไม่ผิดน่าจะเดินติดต่อกันมาห้างวดติดแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาตามกันต่อในแนวทางของวันที่ สิบสาม นะครับแต่ก่อนไปรับแต่ก่อนไปรับชมนะครับก็ต้องให้คำเตือนก่อนเช่นเดิมนะครับถึงแม้แนวทางจะเดินติดต่อกันมา สี่ห้างวดติดนะครับก็ต้องย้ำนะครับว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับเด่นสองตัวสูตรคำนวณที่เก้ากับศูนย์นะครับสูตรฟันไปที่ศูนย์ ตามสูตรคำนวณยังให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามนะครับมีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ชุดหลักก็จะมี เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ ห้า แล้วก็ ศูนย์ หก ชุด สาม ตัวสูตรฟันไปที่ สอง ศูนย์ ห้า เด่น สาม ตัวมา หนึ่ง สอง ตัวสูตรคำนวณในที่ หก เก้า และก็สองนะครับสำหรับเด่น สอง ตัว เก้า กับศูนย์นะครับมาชนกับเด่น สาม ตัวมาชนกันที่ เก้า นะครับตัวชนนะครับไปชนตัวรองนะครับไม่ชนตัวเน้นตัวฟัน เพราะฉะนั้นเด่น สอง ตัว เก้า กับศูนย์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆระวังกันไว้ทั้ง สอง ตัวนะครับมีโอกาสมาทั้ง สอง ตัวนะครับส่วนตัวผมชอบทั้ง เก้า และก็ศูนย์นะครับจริงๆวันนี้ค่อนข้างที่จะเลือกยากสำหรับเด่นตัวเด่นนะครับแต่ถ้าจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่ศูนย์ตามตัวเน้นตัวฟันนะครับ แล้วก็รองไปที่เก้านะครับมีโอกาสที่จะมาทั้ง เก้า กับศูนย์นะครับ ยังไงก็ระวังกันไว้ทั้งสองตัวนะครับแต่ถ้าจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่ศูนย์ตามตัวเน้นตัวฟันนะครับ ศูนย์ในสูตรย่อยค่อนข้างที่ชนหลายสูตรนะครับเพราะฉะนั้นเน้นไปที่ศูนย์ไว้ก่อนนะครับคู่สองตัวนะครับให้เน้นไปที่ ศูนย์ ห้า นะครับชุดเม็ดเดียวนะครับแล้วก็ชุดรองศูนย์ หกนะครับ ให้ระวังกันไว้ทั้ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก นะครับค่อนข้างเลือกยากอยู่พอสมควรเช่นเดียวกันแต่ส่วนตัวจะชอบไปที่ ศูนย์ ห้า มากกว่า ศูนย์ หก นะครับชุดเม็ดเดียวนะครับสูตรชี้ไปที่ ศูนย์ หก อ่า ศูนย์ ห้า นะครับ ชุดรอง เก้า ห้า เก้า หก นะครับก็ระวังไว้ด้วยนะครับอย่างที่บอกว่าตัวเด่น เก้า ค่อนข้างที่จะมีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น สี่ ชุดหลักวันนี้นะครับให้เน้นไปทั้ง สี่ ชุดนะครับยังไงนำไปใช้ทั้ง สี่ ชุดไว้ก่อนนะครับ คิดว่าน่าถ้าตัวเด่น สอง ตัวนะครับ ถ้าเด่นเก้ากับสองไม่พลาดนะครับถ้ามาตามสูตรคำนวณนะครับสองตัวน่าจะเป็นเก้าห้า เก้าหกหรือศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับ ก็ชอบชุดไหนก็นำไปพิจารณาส่วนตัวผมจะชอบไปที่ศูนย์ห้าแล้วก็ตัวรองก็จะเป็น ในส่วนของเก้าห้านะครับแล้วก็ศูนย์หก เก้าหกตามลำดับนะครับสำหรับชุดสามตัวผมให้เน้นไปที่ตามตัวเน้นตัวฟันนะครับสองศูนย์ห้านะครับค่อนข้างที่จะชอบมากที่สุดเช่นเดียวกันสำหรับชุดนี้นะครับ ก็รองไปที่ห้าศูนย์ อ่า หนึ่งศูนย์ห้าแล้วก็ห้าศูนย์หกนะครับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวก็เน้นไปที่เก้าตามตัวเน้นตัวฟันนะครับอย่างที่บอกนะครับ ค่อนข้างที่จะมีโอกาสมาทั้งสองตัวนะครับทั้งเก้ากับศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเด่นสามตัวก็เน้นไปที่เก้าตัวรองให้รองไปที่หกนะครับและก็รองไปที่สองตามลำดับนะครับหก ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะไปชนกระเด่นสองตัวสูตรใหม่นะครับเพราะฉะนั้น มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับที่จะมาเก้ากับหกนะครับ ต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณไปที่หกกับเจ็ดนะครับสูตรฟันไปที่หก สำหรับคู่สามตัวสองตัวนะครับนำเด่นสองสูตรเช่นเดิมนะครับสูตรหลักเก้ากับศูนย์สูตรใหม่หกกับเจ็ดมาจับเป็นคู่วินสามตัวสองตัวนะครับ ก็จะได้อย่างละสี่ชุดเช่นเดิมนะครับสำหรับตัวเน้นตัวฟันนะครับ สำหรับชุดคู่จับวินสูตรให้เน้นไปที่เก้าศูนย์หก เก้าหกแล้วก็ศูนย์หกนะครับให้เน้นคู่หกไว้ก่อนนะครับอย่างที่บอกว่าหกไปชนกับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับและก็ที่สำคัญนะครับเลขกำลังวันของวันจันทร์วันนี้ก็จะมีหกเก้าสองนะครับเพราะฉะนั้น หกไปชนกับเลขกำลังวันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้เน้นไปที่หกแล้วก็คู่สองตัวนะครับก็เน้นไปที่ศูนย์หกเก้าหกนะครับแล้วก็ชุดสามตัวเก้าศูนย์หกนะครับก็หวังว่าแนวทางจะเดินต่อเป็นงวดที่ หกที่เจ็ดติดต่อกันนะครับ ก็มาช่วยกันลุ้นกันต่อในเย็นของวันนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ